ตอนที่ 379 ทั้งสำเร็จและล้มเหลวในคนเดียว เจียงเสี่ยวไปครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ประธานฟู่และผู้อำนวยการเจิ้งพวกคุณทั้งสองมีความกังวลมากเกินไปที่จริงแล้วสถานีโทรทัศน์สามารถทำรายการพิเศษเกี่ยวกับเรื่องการมีสุขภาพดีและขอให้แพทย์จากโรงพยาบาลท้องถิ่นมาแนะนำให้ความรู้เรื่องการกินเพื่อสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องนมถั่วเหลืองอ เจิ้งเจียหุยกล่าวว่าคุณเจียงนอกจากรายการข่าวเช้า 9:30 ปัจจุบันสถานีโทรทัศน์ของเราออกอากาศละครโทรทัศน์ทั้งทาง CCTV และละครโทรทัศน์ประจำอำเภอเราจะมีบุคลากรและเงินทุนเพื่อเปิดรายการอื่นได้อย่างไร จู่ๆเจียงเสี่ยวไปก็รู้สึกปวดหัว หากสถานีโทรทัศน์และสำนักข่าวรายวันไม่ให้ความร่วมมือกับการประชาสัมพันธ์การรณรงค์ดื่มนมวันละขวดคนจีนแข็งแรงและการส่งถั่วเหลืองให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาในเมืองก็จะไม่มีความหมายแล้ว สุดท้ายมันก็เป็นการเสียเงินเปล่า ในเวลานี้รองนายกเทศมนตรีถังที่นิ่งเงียบมาเป็นเวลานานกล่าวขึ้นว่าโรงงานผลิตและแปรรูปถั่วเหลืองยินดีบริจาคนมถั่วเหลืองให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาในเมืองคนละ1ขวดในทุกวันนี้เป็นสิ่งที่ดีแม้ว่าฉัตรนอจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการแต่การดื่มนมถั่วเหลืองจะไม่ส่งผลเสียใดอย่างแน่นอนผู้อำนวยการเจิ้งและประธานฟู่ผมว่าสถานีโทรทัศน์และสำนักข่าวรายวันของคุณควรโปรโมทเรื่องนี้ รองนายกเทศมนตรีถังรับผิดชอบด้านวัฒนธรรมการศึกษาสุขภาพและการประชาสัมพันธ์เขาเปรียบเสมือนหัวหน้าของเจิ้งเจียหุยและฟู่เต๋อเจิง เมื่อเขาพูดเช่นนั้นเจิ้งเจียหุยและฟู่เต๋อเจิงไม่มีทางเลือกอื่นจึงพยักหน้าเห็นด้วย เจียงเสี่ยวไปแอบหายใจด้วยความโล่งงอกแต่นี่ไม่ใช่ผลลัพธ์ที่เขาต้องการ แม้ว่าสถานีโทรทัศน์และสำนักข่าวรายวันจะประชาสัมพันธ์กิจกรรมการบริจาคแต่เขาเชื่อว่าจะไม่ทำการประชาสัมพันธ์อย่างจริงจังอย่างแน่นอน และคำขวัญที่ว่าดื่มนมวันละขวดคนจีนแข็งแรงจำเป็นต้องใช้การประชาสัมพันธ์ที่มีความเข้มข้นสูงในระยะยาวเพื่อให้บรรลุผลตามที่เขาคาดหวัง ในขณะที่เขากำลังคิดเรื่องนี้ฟู่เต๋อเจิงก็พูดขึ้นบ้าง ผู้อำนวยการเจิ้งที่จริงแล้วข้อเสนอแนะของเจียงเสี่ยวไปนั้นดีสถานีโทรทัศน์ของคุณสามารถเปิดตัวรายการสุขภาพดีชีวีสุขีได้ เจิ้งเจียหุยเหลือบมองฟู่เต๋อเจิงแล้วพูดว่าประธานฟู่สถานีโทรทัศน์ของเราไม่เหมือนกับสำนักข่าวรายวันของคุณสำนักข่าวรายวันของคุณมีโรงพิมพ์สร้างรายได้ด้วยเงินทุนของสถานีโทรทัศน์ของเราน้อยเกินไปจะหาทุนจากไหนมาทำรายการใหม่ ฟู่เต๋อเจิงยิ้มและชี้ไปที่เจียงเสี่ยวไปแต่เขามีเงินไม่ใช่หรือ เจิ้งเจียหุยมองด้วยความสับสนประธานฟู่คุณ ฟู่เต๋อเจิงกล่าวว่าเจียงเสี่ยวไปอยากประชาสัมพันธ์ไม่ใช่หรือไงรายการสุขภาพดีชีวีสุขคือการโปรโมทโรงงานผลิตและแปรรูปถั่วเหลืองของเขาดังนั้นให้เขาจัดหาเงินทุนให้ เจิ้งเจียหุยตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเธอก็ดีใจมากและพูดกับเจียงเสี่ยวไปว่าคุณเจียงหากคุณเป็นสปอนเซอร์ฉันจะจัดสรรกำลังคนทำรายการสุขภาพดีชีวีสุขีคุณคิดว่าอย่างไร เจียงเสี่ยวไปครุ่นคิดอยู่ครุ่นหุ่งหนึ่งแล้วถามว่าผู้อำนวยการเจิ้งแล้วมันมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ เจิ้งเจียหุยคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วพูดว่ารายการจะอยู่ในรูปแบบการสัมภาษณ์โดยจะออกสัปดาห์ละ1ตอนแต่ละตอนใช้เวลา 20-30 นาทีโดยจะมีค่าใช้จ่ายมากกว่า 10,000 หยวนต่อปีหากให้ฉันคิดประมาณคร่าวๆน่าจะสัปดาห์ละประมาณ200 หยวน เจียงเสี่ยวไปได้ยินแบบนี้ก็รู้สึกดีใจมากเดิมทีเขาคิดว่าสถานีโทรทัศน์จะต้องใช้เงินทุนมากกว่า 200,000 หยวนในการเปิดรายการแต่เขาไม่คาดคิดว่าจะมีราคาเพียงแค่หลักหมื่นหยวนเท่านั้น และนี่คือค่าใช้จ่ายประจำปี ราคาถูกจริงๆเขาสงบอารมณ์ไว้และกำลังคิดเรื่องให้เงินทุน 20,000 หยวนแก่สถานีโทรทัศน์เพียงแต่ต้องมีโฆษณานมถั่วเหลืองทั้งก่อนและท้ายรายการครู่หนึ่งเสียงของฟู่เต๋อเจิงก็ดังขึ้นอีกครั้ง ผู้อำนวยการเจิ้งตอนนี้สำนักข่าวรายวันของเรามีเงินทุนเพียงพอไม่ใช่แค่เพราะโรงพิมพ์เท่านั้นแต่ยังเป็นเพราะผมทำสัญญาแผนกโฆษณาจากภายนอกกับเจียงเสี่ยวไปด้วย ผมคิดว่าคุณสามารถจัดตั้งแผนกโฆษณาเพื่อหาเงินทุนสำหรับสถานีโทรทัศน์ได้เช่นกัน ดวงตาของเจิ้งเจียหุยเป็นประกายขึ้นหลังจากได้ยินใช่แล้วสำนักข่าวรายวันสามารถโฆษณาได้สถานีโทรทัศน์ก็ย่อมทำได้เช่นกัน ดังนั้นเธอจึงพูดขึ้นทันทีว่าคุณเจียงคุณจะเซ็นสัญญากับแผนกโฆษณาของสถานีโทรทัศน์ด้วยไหม เจียงเสี่ยวไปมีความสุขยิ่งขึ้นฟู่เต๋อเจิงยังคงมีประโยชน์ในช่วงเวลาวิกฤตเช่นนี้ เขาจึงพูดด้วยรอยยิ้มว่าในเมื่อผู้อำนวยการเจิ้งเชื่อมั่นในตัวผมก็ไม่มีปัญหาครับผมจะสนับสนุนรายการสุขภาพดีชีวีสุขและให้เงินทุนสถานีโทรทัศน์ปีละ 20,000 หยวนผมจะเซ็นสัญญารับเหมาแผนกโฆษณาด้วยเราจะหารือรายละเอียดเฉพาะของความร่วมมือนี้ในภายหลัง ตกลงหวังว่าเราจะทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขเจิ้งเจียหุยพูดอย่างมีความสุขพร้อมยกขวดนมถั่วเหลืองขึ้นมา ขอให้ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขเจียงเสี่ยวไปก็ยกขวดนมถั่วเหลืองขึ้นและจิบไปอึกใหญ่ อย่างไรก็ตามเขาดูเหมือนจะดีใจเร็วไปเสียหน่อย เพราะเขาได้ยินฟู่เต๋อเจิงพูดกับเจิ้งเจียหุยว่าผู้อำนวยการเจิ้งเรื่องที่คุณจะทำสัญญาร่วมมือจ้างแผนกโฆษณาจากภายนอกกับเจียงเสี่ยวไปที่ห้องทำงานของผมมีสัญญาอยู่คุณสามารถนำมาอ้างอิงตอนร่างสัญญาได้อย่าหลงกลถูกเขาเอาเปรียบเชียว